พี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่ว่าเมื่อเช้า
นะคะลำดับต่อไปค่ะนะคะ
นายสายัน พูลสิริผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดสุรินทร์ขอขอบพระคุณนายอดิเทพ กมลเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัว โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2563/2564 พร้อมทั้งมอบเงินชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/2564 รอบที่ 1 งวดที่ 1 ถึง 5 และมอบเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/2564 รอบที่ 1 และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดสุรินทร์รองผู้อำนวยการภาคของธกส.นะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดท่านผู้การโรงเรียนสังคมวิทยาท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ท่านเกษตรจังหวัดสุรินทร์ท่านสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ กับข้าวของไทยเนี่ยส่งออกอันดับ3นะครับโอ้น่าเสียดายมาก ตอนเด็กๆจำได้ประเทศไทยส่งออกอันดับ1ส่งออกอันดับ1ใครครับ เพราะเขาต้องดูแลประเทศเขาและเราต้องดูสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้คือเราต้องมาดูว่าเราจะสู้ไหมในตลาดโลก เรามีส่วนแบ่งในการขายข้าว
ปรบมือดังๆหน่อยครับ โอ้โห แต่ว่าเม็ดเงินในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นี้
สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต
ครับผม
2563/64 นะคะสำหรับ
2563 นะครับครัวเรือนละ 10,000 บาทนะครับ20 ไร่นะครับไร่ละ500 บาทนะครับ ก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องๆนะครับที่จะ สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นไป
ก็เป็นการเปิดตัวโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับจำนวน 3 โครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกคือโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโครงการที่ 2 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวและโครงการที่ 3 โครงการบริหารจัดการคุณภาพข้าวนะครับซึ่ง โครงการประกันรายได้ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ราคานำอยู่ที่ตันละ 15,000 บาท ได้มีการประกาศราคา ครั้งแรกถึงครั้งที่ 5 นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 12,000 บาททำให้เกษตรกรมีส่วนต่างตันละ 3,000 บาทนะครับก็มี เงินเข้าบัญชีของเกษตรกรไปแล้วนะครับมากกว่า 1,200 ล้านบาทนะครับส่วนโครงการที่2ครับคือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวซึ่งเป็นโครงการที่มีความวัตถุประสงค์ในการที่จะชะลอข้าวเปลือกนะครับไม่ให้ออกสู่ท้องตลาดในช่วงเวลาเดียวกันมากเกินไปครับจึงให้มีโครงการชะลอการขายข้าวเก็บข้าวเปลือกนะครับคุณภาพข้าวเปลือกให้มีคุณภาพแห้งแล้วก็นำเข้าเก็บไว้ในยุ้งฉางแล้วเข้าร่วมโครงการชะลอนะครับเกษตรกรจะได้รับเงินสินเชื่อตันละ 11,000 บาทกรณีที่ข้าวมีคุณภาพตั้งแต่ 36 กรัมขึ้นไปนะครับแต่ว่าเมื่อตรวจคุณภาพข้าวแล้วเนี่ยจะต้องมีคุณภาพตั้งแต่ 20 กรัมขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับก็ราคาก็จะลดหลั่นลงไปกรัมละ 200 บาทนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับเพิ่มเติมนอกเหนือจากสินเชื่อก็คือจะได้รับค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวอีกตันละ 1,500 บาทนะครับ 1,000 บาทแรกจะจ่ายเมื่อได้รับสินเชื่อและอีก 500 บาทจะจ่ายเมื่อชำระ สินเชื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับภายในระยะเวลาไม่เกิน 5 เดือนนับแต่เดือนที่เข้าร่วมโครงการนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่ 2 ซึ่งคงจะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ที่ปลูกข้าวเนี่ยมากกว่า 3 ล้านไร่นะครับคาดว่าจะเข้าร่วมโครงการประมาณ 42,000 ครัวเรือนนะครับปริมาณข้าว 280,000 ตันนะครับวงเงินก็ประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ